ทำไมพี่ปุ้มกับพี่แมวต้องนั่งติดกันน่ะ ที่รัก
เรียน
ที่รัก ทำไมพี่ปุ้มกับพี่แมวต้องนั่งติดกันน่ะ
รักกัน
<laughs> แล้วทำไมเว้นหนึ่งที่ เออ
<laughs> ห้ามจับขาไมค์แต่จับหัวไมค์ได้ จับหัวไมค์ได้นะครับ
เอาเลยไหม
สวัสดีค่ะ พัสวีวิรุณตมกูล C ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ลูกพีชค่ะ Just gonna stand there and watch me burn, But that's alright because I like the way it hurt. Just gonna stand there and hear me cry, But that's alright because I love the way you lie. I love the way you lie. Yeah, I love the way you lie.
เพลงเร็วสิคะเพลงเร็ว
ค่ะ รักเธอรักที่อะไรตับไตไส้พุงหรือรักเองที่นุ่งก็ดูสวยดีรักที่นามสกุล รักยี่ห้อรถยนต์ รักเพราะว่าไม่จนมีสตางค์ให้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
C ศูนย์ศูนย์สองค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสรยุทธ์ รุ่งปิยาครับ ชื่อเล่นชื่อเกมครับ ยื้อก็เหมือนว่าจะยิ่งเหนื่อย รักไม่ช่วยอะไรเลย
เอามือออกมาจากข้างหลังเอามือออกมาจากข้างหลัง
ยื้อก็เหมือนว่าจะยิ่งเหนื่อย รักไม่ช่วยอะไรเลย เธอไม่ยอมเปลี่ยน ฉันไม่ยอมเปลี่ยน ยังคงทำตัวเหมือนเคยเคย ปรับความเข้าใจกันไปมันก็ซ้ำ
ค่ะเชิญค่ะ C ศูนย์ศูนย์สามเชิญค่ะ
ออกด้านนี้ค่ะ ด้านไหน
ด้านนู้นครับ
จริงๆออกด้านนี้ก็ได้เนาะ ได้ไหม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวไพลินศรีรอดค่ะ ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ C ศูนย์ศูนย์สาม ค่ะ เพราะฝันของฉันคือวันยิ่งใหญ่ มีจุดมุ่งหมายคือการเป็นดาว เหน็ดเหนื่อยแรมร้อน เราร้อนหรือเหน็บหนาว ใจสั่งให้เท้ายังก้าวเดินไป
ขอเพลงเร็วสิคะเต้นด้วยค่ะ
โอ้ยเคซี่มากมากคืออยากจะอยากจะดูจะแลแต่เราเธอต้องมีเซอร์ไพรส์เย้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 หวานไม่เคยจะนิ่งคอยโรแมนติกจะตายจะตายแล้วก็คิดว่าเธอนั้นจะนายเย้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 เฟซบุ๊กเธอก็เข้ามาหยอดว้าวว้าวทวีตมาใส่คุณนายตลอดว้าวแต่เอ๊ะพอใจฉันเริ่มจะจอน
ค่ะเชิญ
ขอบคุณค่ะ
กำลังหนุกอยู่เลยน้องอ้วน <laughs> ได้แล้วเลิก
สวัสดีครับ บอส อิทธินันท์ ยศพยุงศักดิ์ครับ ซี ศูนย์ศูนย์สี่
ยืนตรงมาร์คด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยิ้มของเธอแค่ครั้งหนึ่งหัวเราะของเธอแค่ครั้งหนึ่งเธอรู้ไหมมีค่าแค่ไหน หมื่นพันฉันจะสะสมทุกอารมณ์ของเธอไว้เติมใจในวันที่ต้องการเธอคือแค่นั้นคือรางวัลและเป็นเหมือนหนึ่งของขวัญ ที่เติมให้ชีวิตฉันสวยงามไม่ว่าหัน หน้าไปทางไหนก็เพราะว่ามีแต่ความอ่อนหวาน เป็นคะแนนเป็นรางวัลและเป็นเหมือนดังของขวัญที่เติมให้ชีวิตฉันสวยงาม
พลังพลัง มีไหมพลังมีไหม มีเปล่า
เปิดเพลงฟ้าฝากให้เธอไปบอกเขาที อากาศร้อนติดเกาะร้างมานานหลายปี บอกว่ารู้ไหมเธอว่ารอยจูบมันคือสิ่งที่แสนดีถ้าคืนนี้เธอไม่มีใครหากเธอ like
เชิญค่ะ
แม
ครับ
่
สี่ศูนย์ศูนย์ห้าเชิญค่ะ ด้านนู้นค่ะ
สวัสดีค่ะ วาลิพินคอยคล้าย สี่ศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะ ฟ้ายังมีตา ที่ฟ้านำเธอมาร่วมทางอยู่กับฉันท่ามกลางคืนวันที่เหนื่อยล้ากายใจให้ยังพอมีแรงสู้ไปถึงลมก็รู้ว่าฉันยังมี
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ C ศูนย์ศูนย์หกค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลพัฒน์เรียบร้อยค่ะ C ศูนย์ศูนย์หกค่ะ ชื่อเล่นชื่ออิงค่ะ
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สู้อยู่หัวใจ เพียงแค่รักเข้าใจ ก็เนื้อคำอื่นใดในโลกนี้
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ C ศูนย์ศูนย์เจ็ดค่ะ
เด็กๆคะฮอใหญ่โตมากเลยเนาะร้องส่งพลังไปให้ถึงข้างหลังเลยค่ะมีพลังเท่าไหร่ใส่มาให้หมดเลยฟังก่อนลูกฮอมันใหญ่ลูกร้องแค่นี้ไม่พอลูกมีพลังเท่าไหร่ใส่ไม่หมดอยากเข้าบ้านเปล่าอยากไหมเออ
สวัสดีค่ะปริชา
แล้วก็แนะนำอีกนิดนึงนะครับว่าถ้าทางการยืนร้องอะขอโหมดนักร้องหน่อย ไม่ใช่โหมดแบบว่าร้องเพลงหน้าเสาธงนะครับ คือถ้าเราเห็นว่านักร้องที่เขาร้องเขาร้องเขาเขาทำยังไงสีหน้าท่าทางอะไรเงี้ยบางคนก็เอามือกุมท้อง บางคนก็เอามือกุมอวัยวะอะไรสักอย่างของตน หรือว่าเอามือไขว้หลังไว้ เราอย่าทำในสิ่งที่ที่เราไม่เคยเห็นว่านักร้องเขาทำอ่ะเราขอให้ทำเสมือนในโหมดของนักร้องอะนะครับ ทุกคนเข้าใจนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปริชาธิวิวัฒน์ชื่อเล่นอลิส C ศูนย์ศูนย์เจ็ดค่ะ เมฆดูสวยงาม เมื่อยามมองฟ้า ฟ้าดูกว้างใหญ่ เหมือนเก่า
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ C ศูนย์ศูนย์แปดค่ะ
สวัสดีค่ะ เยียพเยเข็มประเสริฐ ซี ศูนย์ศูนย์แปด ค่ะ
ยืนตรงมาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
How gentle is the rain that falls softly on the meadow. Birds high upon a tree serenade the clouds with their melody.
ก็โสดโสดอยู่ที่นี่ยังโสดโสดอยากรักมาหลอดหลอดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรดยังโสดโสดอยู่
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สี่ศูนย์ศูนย์เก้าค่ะ
สวัสดีครับณัฐวุฒิถาวรวิสิทธิพรนะครับ สี่ศูนย์ศูนย์เก้า ชื่อเล่นชื่อ
พูดดังๆพูดดังๆ
ครับชื่อชื่อเล่นชื่อเข้าตูนะครับ สี่ศูนย์ศูนย์เก้า ครับ
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงจะยืนจะลุกจะเดินไป ฉันเหมือนคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะหายใจ ฉันเหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลังแล้วมันทะลุถึงหัวใจ เธอจะให้ฉันมีชีวิตต่อไปอย่างไร
ขอเพลงสากลใช่ครับ
ไม่
แล้วขอสบตากันนิดหนึ่ง
ตูต้องกดคางลง
อย่าเงยหน้าร้องมาก
But only love can stay. Try again to walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I just pray my part. Pray you have a change of heart. But I can make you see it through. That's something only love can do.
อืมทีนี้ทีนี้ขอสื่อสารได้ไหมคะก็ยังเหมือนเดิมเนาะยังหลับหูหลับตาคือรู้ว่ามัน feel แต่ว่ามันมันไม่มีการสื่อสารต้องมีด้วยอะค่ะ
ครับ ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เร็วเร็วเร็ว
พี่รักหมายถึงจะให้น้องเขาเต้นด้วยป่ะ
ครับสนุกสนุก
ไม่ต้องเต้นกันอืม
อ่า
อันนี้มันมีเดียมอะค่ะมีเดียม
เร็วกว่านี้ จึงจึงโป๊ะจึงจึงจึงโป๊ะจึงจึงจึงโป๊ะอย่างเงี้ยเออ
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตาฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดูแล้วมันจะขาดใจ
ได้ไหม
ดูแล้วมันจะขาดใจลูก เออ กดหน้าลงแล้วอย่าไปเค้นอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยเออ เอาสบายกว่านี้ค่ะ อุ้ยเหมือนช่วยยังไงก็ไม่รู้เนาะ เออ
ขอบคุณครับ
พอเถอะ
แค่อยากจะบอกรักแค่อยากจะฝากรักทำไมลำบากนักรักกันรักกันเธอ Hey yeah yeah ก็อยากรัก
โอเค
อยากเอ่ย
ขอบคุณครับจะคอมเมนต์ให้นะว่าเรามองไม่เห็นความแตกต่างหลากหลายเลย
ขอบคุณครับ
คือร้องมาทุกเพลงมันเหมือนกันหมด ทั้งที่เนื้อหาของเพลงก็ไม่เหมือน แต่สไตล์อะวิธีการนำเสนอครับ มันมันมันเหมือนกัน มันก็เลยดูเริ่มน่าเบื่อ คือเพลงเร็วมันก็ไม่เร็วอ่ะ คือปัญหาคือน้องอาจจะถนัดกับเพลงแนวนี้ แต่ว่ารายการเรามันโคตรวาไรตี้อะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขามาร้องเพลงอย่างแนวเดียว สมมติลูกทุ่งอย่างเดียว หรือเพลงเนี้ย medium medium อย่างเงี้ย feel อารมณ์อย่างเงี้ยมันก็
ก็ไม่ได้
มันก็ไม่เข้ากับรายการเราอย่างเงี้ยเนาะแล้วถ้าสมมติได้เข้าไปก็อยากจะให้แก้ไขเรื่องหนึ่งก็คือ อย่าหลับหูหลับตาร้อง การสื่อสารเรื่องอารมณ์และความหมายในเพลงสำคัญมากนะครับ เพราะว่าเราเราร้องแล้วเราปรากฏร่างไงถ้าสมมุติว่าเราไปร้องอยู่หลังเวทีแล้วเอาเสียงอย่างเดียวไม่เป็นไรคุณจะทำหน้าไงก็ได้ใช่ป่ะนะอันนี้ประการแรกประการที่สองก็คือคุณต้องหาความหลากหลาย พิสูจน์ให้เราเห็นว่าคุณสามารถรับมือกับลูกทุ่งได้ร็อกได้ เพลงสากลได้เพลงช้าเพลงเร็วเพลงสนุกเพลงซึ้งได้ ตอนนี้ยังไม่ยังยังไม่สามารถที่จะแบบเฮ้ยนะแต่ก็ถือว่าโอเค เท่าที่ร้องมาทั้งหมดน้องก็ดูร้องเพลงเป็นที่สุดนะครับ ที่ผ่านมาโอเค เป็นกำลังใจให้
ครับพี่
เผื่อจะได้เข้าไปเวิร์กช็อปแต่จำให้จะต้องแก้ไข ขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะเชิญค่ะ